หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมพาท่านผู้ชมไปทำการสุ่มหาเจ้าตัวละครอาชิระคาบุโตะร่าง SSR บวกที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟเวอร์เรามานะครับมาต่อในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพามาทำการสุ่มหาเจ้าตัวละครอย่างโกเกสึร่าง SSR บวกกันต่อเลยนะกันในเซิร์ฟเวอร์จีนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเตรียมตั๋วดำเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ใบนะครับแต่ว่าผมคิดว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบเนี่ยเราก็จะได้รับเจ้าตัวละครโกเกสึมาในครอบครองนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบครั้งนี้เนี่ยผมจะได้รับเจ้าตัวละครโกเกสึร่าง SSR บวกหรือเปล่าเพราะในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมยังไม่มีโกเกสึร่างแรกกันนะก็คือในการสุ่มครั้งนี้เนี่ยผมหวังว่าผมจะได้เจ้าตัวละครอย่างโกเกสึร่างแรกมานะครับเพราะว่าทั้งลูกแก้วแล้วก็ทั้งหินในการอัพเป็นตัวละครระดับ SSR บวกเนี่ยเราก็จะได้รับจากในการันตีแล้วนะครับเพราะงั้นการสุ่มในรอบนี้ขอแค่ผมได้รับเจ้าตัวละครอย่างโกเกสึร่างแรกมาก็เท่ากับว่าใน หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบเนี่ยผมก็จะได้รับเจ้าตัวละครโกเกสึร่าง SSR บวกมาไว้ในดีเซิร์ฟเวอร์จีนก็เดี๋ยวเรามาทำการเริ่มสุ่มหาเจ้าตัวละครตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผมว่าผมจะสามารถหาเจ้าตัวละครโกเกสึร่างแรกได้หรือเปล่าก็กดไปที่ สิบ ครั้งแรกเลยครับ ประมวลผลเสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูกันว่าจะออกมาเป็นตัวอะไร ตัวระดับ เอส อาร์ ที่โผล่มาตัวแรกนะครับมาเป็นตัวละครอย่างนักมายากลนะคือในทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมันจะไม่มีฉากต่อยแบบไซตามะนะครับเวลาเราสุ่มงั้นเราไปที่รอบที่ ยี่สิบ กันเลยครับ รอบที่ ยี่สิบ ก็ยังคงมาเป็นตัวละครระดับ R รัวๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่ตัวละครระดับ เอส อาร์
今日は歌手として
ตัวละครที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างหน้ากากหวาน
新宿の宣伝に来ただけ。
ไปต่อที่รอบที่ สามสิบ กันครับ รอบนี้ก็ยังคงมาเป็นระดับ R รัวๆเหมือนเดิมนะแล้วก็ปิดท้ายที่ เอส อาร์
俺のような立派なヒーローを目指せ。
ตัวที่ออกมาเนี่ยรอบนี้ก็จะเป็นตัวละครอย่างสเน็กนั่นเองนะครับ สังเกตดูนะครับจากการสุ่ม สาม ครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์ G เนี่ยผมจะได้ตัวละครระดับ เอส อาร์ มาเป็นตัวสุดท้ายนะครับคือตัวที่ สิบ สาม รอบติดแล้วนะงั้นเราไปรอบที่ สี่สิบ กันดูนะครับผมว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า รอบที่ สี่สิบ เปิดมาก็เป็นระดับ R รัวๆอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าได้มาเป็นตัวละครระดับ R ที่ผมยังไม่มีก่อนนะและครั้งที่สี่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือผมได้รับตัวละครระดับ เอส อาร์ มาในรอบที่ สิบ อีกแล้วนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ G เนี่ยเขาล็อกหรือเปล่างั้นเพื่อความชัวร์นะครับเราไปต่อกันที่รอบที่ ห้าสิบ กัน ถ้ารอบที่ ห้าสิบ ตัวละคร เอส อาร์ ยังโผล่มาเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะล็อกแล้วแหละครับโอเคเหมือนว่าจะล็อกจริงด้วยนะห้ารอบที่ผ่านมาตัว เอสอาร์
地獄の吹雪
โผล่มาเป็นตัวที่ สิบ
といった方。
แต่ว่าในคลิปนี้เราจะไม่ได้มาทำการสุ่มหาตัว เอส อาร์ นะครับเราจะมารอดูกันในรอบที่ แปดสิบ นะครับผมว่ามันการันตีแล้วผมจะได้รับเป็นตัวละครอย่างโกเกสึหรือเปล่านะไปต่อครับผมรอบที่ เจ็ดสิบ นะ รอบที่ เจ็ดสิบ ผมคิดว่าผมน่าจะยังไม่น่าจะได้นะครับโอเคได้มาเป็นหินปลุกตื่น แบบนี้ก็เท่ากับว่าการการันตี แปดสิบ ครั้งแรกนะครับผมไม่ได้โกเกสึร่างแรกนะ
今日の優勝にこそ
เราก็ต้องมารอดูใน แปดสิบ ครั้งต่อไปว่าผมจะได้โกเกสึร่างแรกหรือเปล่าเพราะถ้าผมไม่ได้โกเกสึร่างแรกมาเนี่ยก็เท่ากับว่าผมก็จะไม่ได้รับเจ้าตัวละครโกเกสึร่าง
意味が生まれる。
SSR บวกนั่นเองนะครับงั้นเราไปกันต่อนะ เหมือนว่าทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยผมจะไม่ได้ดวงดีเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับที่สุ่มได้สีทองมาแล้วเนี่ยรอบต่อไปก็จะได้สีทองติดไปต่ออีกรอบหนึ่งครับ
俺は外からここに来たんだ。
ขอแค่โกเกสึตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วผมก็จะยิ้มได้ในทันทีนะเพราะตอนนี้ต่อให้ได้หินในการอัปเกรดมาก็ยังไม่ดีใจนะครับ
早速調査を始めます。
ได้มาเป็นตัวละครแล้วนะครับมาดูกันว่าตัวละครที่ผมมาเนี่ยจะเป็นโกเกสึหรือเปล่า
風神客。
โอเคผมออกมาเป็นโซนิกนะไอโกเกสึเนี่ยมันเพิ่ม rate จริงหรือเปล่านะครับงั้นเราไปกันต่อนะยังเหลืออีกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดใบนะครับให้เราได้ลุ้นกัน ขอสีทองโผล่มาหน่อยได้ไหมโอเคเป็นสีม่วงครับ
我々は数が増えすぎ
ตัวที่โผล่มาเนี่ยก็เป็นตัวละครอย่างปีศาจใต้ดิน แล้วก็ได้มาเป็นสีม่วงแบบเบิ้ลนะ
私は過去最高傑作。
ตัวที่สองได้มาเป็นตัวละครอย่างโจเซ่นะครับผมร่างคนไปต่อครับ ขอแสงสีส้มโผล่มาหน่อยได้ไหม สีม่วงอีกแล้วนะครับ รอบนี้ได้มาเป็นตัวละครอย่างโกลเด้นบอล ไปต่อครับผม ขอแสงสีส้มนะสีส้มโอเคยังมาเป็นสีม่วงเหมือนเดิม
そんな先を築かれ
ตัวดาที่ผมมาในรอบนี้ก็จะเป็นตัวละครอย่าง อี ไอ อัง ไปกันต่อนะครับตอนนี้ตัวผมก็เหลือเป็นแค่แปดสิบใบแล้วนะครับ จะมาไหมสีส้มขอมาเป็นตัวละครนะครับโอเคยังคงมาเป็นที่สีม่วงอยู่นะ
獣王はいかなる相手でも決して手は抜
ตัวที่ผมมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างบีทคิง กดต่อครับ ตัวเราลดลงเรื่อยๆนะครับแต่ยังไร้วี่แววของตัวละครอย่างโกเกสึร่าง เอส อาร์ นะ
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้สีส้มอีกเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับและผมก็ไม่รู้ว่าสีส้มอีกครั้งเดียวที่จะออกมาเนี่ยจะเป็นตัวละครอย่างโกเคสึหรือเปล่างั้นเรามารอลุ้นกันนะครับกับหกสิบใบที่เหลืออยู่ก็กดไปครับ มาเป็นสีส้มนะครับผมแต่ว่าสีส้มที่โผล่มาเนี่ยดันเป็นหินในการอัปเกรดตัวละครขอเบิ้ลได้หรือเปล่าสีส้มเบิ้ลได้ไหมไม่เบิ้ลนะครับมาเป็นตัว เอส อาร์ แทน
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
ตัว เอสอาร์ ที่โผล่มาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างราชาน่านฟ้า ไปกันต่อนะครับกับตัวที่เหลือห้าสิบใบรอบนี้มีโหลดนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าจะโหลดที่ตัวละครหรือเปล่าขอให้โหลดที่ตัวละครทีเถอะครับรอบนี้หวังว่าจะเป็นโกเกสึนะ และก็มาแล้วนะครับผมโกเกสึร่างแรกนะครับก็เท่ากับว่าในคลิปนี้เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบใบผมก็น่าจะได้ตัวละครอย่างโกเกสึร่าง
見くびるなよ。俺は怪人協会から来た豪傑剣だが。
เอส เอส อาร์ บวกอย่างแน่นอนแล้วนะครับ แล้วก็ปลดล็อกมาเต็มเลยนะครับผมไอ้ค่าความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันต่ออีกสามสิบครั้งสุดท้ายมันครบหนึ่งร้อยแปดสิบใบการันตีนะครับและเราคอยไปทำการอัปเกรดตัวละครโกเกสึร่างธรรมดาเป็นร่าง เอส เอส อาร์ บวกกันก็สุ่มเล่นๆไปอีกสามสิบครั้งนะครับ มาเป็น เอส อาร์ ปิดท้ายเหมือนเดิมนะเป็น เอส อาร์ ตัวที่ผมน่าจะยังไม่มีหรือเปล่าเป็นตัวอย่าง
早速調査を始めますか。
Spring Master นะ ไปอีกสองรอบสุดท้ายครับ ถ้าใช่ดีก็ขอสีส้มมาเซอร์ไพรส์สักอย่างหนึ่งได้หรือเปล่า เหมือนว่าทางเซิร์ฟเวอร์จีนจะใจร้ายกว่าเซิร์ฟเวอร์เอ
私は過去最高傑作。
ดี เอที่เราเล่นกันอยู่นะครับเพราะถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ เอ ดี เอ เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะได้สีส้มมากกว่านี้นะไปงานที่รอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบครับ หวังว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะมีหรือเปล่าและก็ไม่มีนะ
なぜ働かなければいけないのか。
ตัวละครที่ออกมาปิดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เสียงโคตรดังอย่าง Hammerhead และพอผมมาทำการรับของรางวัลในการันตีก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวละครโกเกสึร่าง SSR บวกเนี่ยมันจะโผล่มาในของรางวัลการันตีที่ ห้าสิบ ใบเท่านั้นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะส่วนเซิร์ฟเวอร์ เอ เอ ของเราเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนของรางวัลในการันตีเหมือนเซิร์ฟเวอร์จีนย่อหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับผมนะครับเพราะว่าได้รับเจ้าตัวละครโกเกสึมาก่อนหน้านั้นพอมารับในรางวัลการันตีเนี่ยก็จะได้รับเป็นเศษอีกสี่สิบเศษในการไว้อัพดาวถึงแม้ว่าเจ้าตัวละครโกเกสึร่างแรกกับร่างสองเนี่ยมันไม่สามารถจัดทีมด้วยกันได้นะครับแต่อย่างน้อยผมก็ยังมีเศษในการไว้อัพดาวร่างแรกนั่นเองนะครับ การรับรางวัลการันตีให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะครับสำหรับเจ้าตัวละครโกเกสึร่าง SSR บวกของผมในวันแรกเนี่ยผมก็คิดว่าผมน่าจะปั้นเอาไว้ได้ที่สามดาวเหลืองนะครับส่วนดาวม่วงในวันแรกก็น่าจะดันไว้ได้ที่สองดาวม่วงนะส่วนขอบตัวละครและก็เลเวลตัวละครก็น่าจะดันไว้ได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ไอ ดี ในเซิร์ฟเวอร์จีนของผมเนี่ยผมแทบจะไม่ได้เข้ามาเก็บทรัพยากรในการเอาไว้ปั้นตัวละครตัวใหม่ๆเลยนะในวันแรกดันได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยคอยไปปั้นอัพดาวของมันให้ได้มากกว่านี้นะส่วนคลิปรีวิวตัวละครตัวนี้ก็เอาไว้ลงต่อจากนี้แล้วกันนะครับผมก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับอันว่าคลิปในการมาสุ่มหาเจ้าตัวละครโกเกสึร่าง SSR บวกก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ
見くびるなよ。